โหดนะพี่
เอาหนูไปเลย
เห็นมันจิกตลอด
เอ็นนั่นบอกกี่คนนั่นนะ
8 คนพี่
แล้วพี่ไปนอนดูการ์ตูน
ลุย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 
วันนี้ไม่ซ้อมทีมใช่ไหม
ครับซ้อมครับ
อ้าวซ้อมไม่ซ้อมพี่ได้เลิกเนี่ย
ซ้อมครับ
วันนี้อยู่ต่อให้พี่เลิกแล้ว
อ๋อเหรอ
ระเบิด
โอเคโอเค
จบนี่ก่อนเดี๋ยว ดูการ์ตูนดีกว่า
จบยังไง
ใครดูหลังอ่ะระวังหลังมา
โอ้ดีบนดีบนสามดีบนสาม
ไม่เห็นเหลือง
คนห้องรับสองตัวแท่นตัวหนึ่ง
บักมีบัก
ไม่รู้หายเลย
เข้าไปเจอบัฟฟี่ยิงหัวแตกเลย
ไปยาว
โอ้โหอะไร มาถึงก็ยิงหัวเขาเลยด้วย
บนมีระเบิดปะ ไปให้หน่อย
อย่าไปหยองดิ
เอ้าใครตายดิ
แป๊บแป๊บ สามแยก
ไป
บอบบี้
R2 อยู่สามแยก R2 สามแยก ตาย
บัฟฟี่ตาย
บ้านมาเหรอ
ไป
เอ้าไปไหนอ่ะนี่
Headshot
ยืมการ์ดจอสักปีนึง
เตยตายพี่เตย
เอาเจมดูเหรอเจนลุเจนดูเหรอ
ค้างอ่ะเออนั่นอ่ะ ที่ไม่เดินเพราะมันค้าง
ตอนนี้มันเจนยันวิทย์ผลิตใช่ป่ะพี่ชันเนี่ย
ไม่รู้ไม่รู้จักเจนไหนไม่
ยานอวกาศ
เจนเลยเนี่ย
Chain headshot.
ปวด
ผมรอให้
พีเตอร์เจ็บ
เวลาแล้วมีนอยู่ไหนอ่ะ
อยู่ท่านเอแล้ว
มันอยู่บีบักมันอยู่บีบักมันอยู่บีบัก
ไปนะ
เป็นคาบีนะ
มันเกิดเมื่อไหร่
ใช่ไหม
จะซื้อแฮร์ให้
เขาเอแล้ว
ได้ดิ
แต่งหญิง
วางเลยวางเลย โอ้กูตายโอ้โห มันอยู่บีบักเออ
มันไม่รู้
Okay, let's go.
เออน่ะ
แอนโดระเบิด
รู้จักเปล่าน้องเจนยันวิปริต ได้เองนะ
ไปตั้งให้วะ วิทย์ผลิตเหมือนกันนะเนี่ย
ยาวยาว
โอ้
แก้ยังบีบนบีบนแก้ยัง
ยิงมันยิงมัน
ตายแล้ว
อะไรตายคนแรกตลอดเลย
มีไฟวะตอนนี้แค่ว่า
ใครเอาซีไลท์มาแก้ไหม
โอ้ติดที่ไฟตรงประตูนี่เอง
พี่ปาระเบิดให้พี่ปาระเบิดให้ เข้าเลยเข้าเลยบีบนอ่ะ สวยบีบนเข้าเลย ห้องรับห้องรับ ห้องรับตาย
เกิด
เกิดใคร
เรา
ดูหลังดูหลังนะ
สรุปไปแล้ว ไม่จบ
มีบั๊ก เมื่อ นี่คนมันนี่ไม่ได้ซ้อมทีมกันก็เลย
อยู่บีบักอยู่บีบัก
4 ทุ่มแล้ว
บีบักตัวท้าย
พี่ชัดไปแล้วเหรอ
เออ
เสียใจพี่
เหม็นตด
ซ้อมป่านนี้ไอ้ฟื้นไม่มาโก้ไม่มา
เอ้า
นนท์ไง
วิ่งขา
นนท์มาก็ยัง
โอ้
โบ๊ทก็ไม่มาแจ็คก็ไม่มา
ทำไมยังไม่ครบผมเต้ยปืนนนท์
ไม่ต้องซ้อมก็ได้เนี่ยคนไม่ครบ
Okay, let's go. ทำไมยังไม่ครบ
เขาไม่ซ้อมทีมเลยเหรอวะวันนี้
นี่ครบไม่ใช่เหรอเต้ย
ไม่ใช่
เราจะซ้อมไม่ซ้อมตกลงถ้าซ้อมไม่ได้อยู่ต่อถ้าไม่ซ้อมพี่ก็ได้ไป
ซ้อมพี่ซ้อมโทรมาแล้ว
ไอ้นี่อยู่ต่อแล้วกันพี่ไปแล้วนะไอ้นี่มานี่อยู่ต่อ
พ่อไอ้เบส มาเฟสมาทำเหี้ยอะไร
ผมไม่ได้ปลาผมไม่มีแฟลชผมมีแต่สโมก
แท่นมีตัวหนึ่ง
วัดได้กี่เมตรอ่ะ โอ้ โอเค ยาวมานะ
โอ้โหตัวเหอะมีบนมีบน ทำถึงค่ะ เอา ยับไหม ไม่ยับ ไม่เล่นแล้วคือไฟ ไปหาคือไฟแก้กันเอง
สวย
HIGHLIGHT ไป7
ขอบ
หนึ่งตัว สอง
ตาย
ระแวงอะไร
แก้ซีไฟเข้าบีบนก็ได้นี่
ถ้าไปทีไรตายคนแรกทุกที
พี่ก็ไปคนที่หลังคนสุดท้ายเลยพี่
ไอเบสมันชอบแกล้งปลาแฝดใส่
โอ้โหโอ้โหฟ้องอ่ะฟ้องอ่ะโอ้โห
แม่งทีมหญิงนี่ถึงเวลาครบเป๊ะครบเป๊ะครบเป๊ะ
ฟ้องอ่ะฟ้องฟ้อง
ฟ้องอยู่ฟ้อง
เอออันเอตัวแก้ซีไฟบีบนยังใครดูหลังอ่ะใครดูหลังอ่ะตายโซลินโซลินสวยเดี๋ยวพี่ปาเบิดให้สวยหมดแผงหมดแผง
ชนะไหมชนะ
สัตว์ลุมยิงกูเลยจบแล้ว
ชนะไหมเละไหม
ครับพี่ต้องถามว่าได้กี่วิน
แบบนี้ก็ได้เออ
มีวาสนาแค่ไหนแล้วได้เล่นกับรองแชมป์โลกมันเอา
ได้กี่วินได้กี่วินได้กี่วิน
ได้หนึ่งวินแล้วพี่
ได้วินได้ตาที่สองอ่ะ
พี่เกียรติฆ่าไม่ได้
ใช่ฆ่าไม่ได้เป็นตัวรอดเอาไหมอ่ะถ้าฆ่าได้ตัวนึงให้เอามาเลย50ทู
อ้าวถ้าผมฆ่าได้ตัวนึง
เอาไหม
3 2 แล้ว11
มันเอาไปเวลาไหนมาวาง
นนท์สีไฟมี
ไอ้เบสกูถามวันนี้มึงตั้งชื่อแบบเนี้ยมึงไม่อายตัวเองมั้งเหรอเนี่ยดิโม่โอ้โหผมมากสุดยอดไปเลยเนี่ย
เอาจริงๆพี่
มีบนโดนระเบิดเดี๋ยวปาห้องรับให้
เกลียดเลย
โค้ดพี่ขอคิดหน่อย
ปาไปแล้วระวังพี่วนอ่ะเฮ้ยห้องรับตายเข้าเลยเข้าเลยสวยสวยเข้าไปเลยโอ้ย
เอ้ยเปลี่ยนแผนบ้างดิไม่มีใครไปยาวเลยนะ
เอาแผนไหนอ่ะ442
โอเค
304เอา
โซลีนเอาปืนมาเปล่า
ไม่เอามา
โอ้
วางไว้ข้าง
ตัด
มันบอกเพื่อนแล้วแหละว่ายาวมาเยอะแล้วโยกตัวปะ
จบแล้ว
โยกดีกว่า
ตามสูตร
เฮ้ยเข้าบีหมดเลย
เฮ้ยเข้าบีแล้วเหรอ
รอด้วย
จะลงแท่นเอแล้วสีไฟเยอะมากแท่นเออะ
ยาวหนึ่ง
แท่นเอตรงบันไดก็มีสีไฟเนี่ยนนมีบน4ตัวนะ
เดี๋ยว
บน4ตัว
โอ้หล่น
ท่านเอมีไหม
มี
ไม่มีท่านเอโล่ง
โอ้สองตัวแท่นเอ
โซลิดเอ้ย ท่านเอโดนเบิร์ด มาแล้ว
เฮ้ยมาแล้ว เอามาเลย50กู ไอเมส เอามาเลย50
Headshot.
อุ้ย
Blue team win.
ผมฆ่าได้2ตัว
อย่างนี้ก็ได้อะ
ใครฝากอ่ะ
ไอ้บุ๊ก
ก็แอคคอร์ดพี่
นานแล้วชื่อนี้
รถเก่งหรือเปล่า
ใช่พี่แอคคอร์ดอยากได้มากเลยตั้งชื่อก่อนเลย
ไอ้ที่มันมีสี่ล้อใช่ไหม
All right, let's move out.
ขำให้แกหน่อยเลย
เก็บไปดูตรงผมก็ได้มั้ยถ้ามาจะได้กดเปิดมา
ไม่มีใครดูยาว
แท่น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  แท่นสอง
อ๋อ
ระเบิด
เอมาเอมาเอมา โอ้ระเบิดบีบักโอ้ เอเยอะเอเยอะ
แล้วอีกหนึ่ง อีกสี่ตัวเอง
ปุ๋ยบ็อกซี่
นิดเดียวโอ๊ต
นี่เจ็บ
เขาบนที่บล็อก
Okay, let's go.
ติดส่วนไหนของ A ดีวะ A มันไม่มีที่ให้ติดเลยเบอร์
ติดหลังแท่นเนี่ย
เพดานไง
เพดาน
โอ้โห
อยู่แท่น A คนดิระเบิดบีบักระเบิดบีบัก
มีบนตาย
แยกแยกแยกมาแล้วแยกมาแล้ว
บนมา
ระวังบีบนนะถ้าอยู่ให้อยู่ที่บีไว้
บนมาแล้ว
ตาย
บน
มีบนตัวหนึ่ง
ทำแยกมา
บีหลุดยัง
บน
มีบนตัวหนึ่งสามแยก
เอากูยิงศพอีก
มั่วมั่วมากเลย
บนหลังหนังสือ
ถ้าโดนสามแยกตัวนึงแล้วจากบักก็โดนสามแยก
หลังกล้อง
Headshot.
เข้าเอ
โอ้ บีบัก
ตอน เก็บได้ไอเบสให้50
เอากับ
Bomb has been planted.
เดี๋ยวตามเปล่าวะ
บัก
ติดปุ่ม
แท่นปะ
มีตัวหนึ่งมีตัวหนึ่ง
โบ๊ะ โบ๊ะ สวย
เวลาไม่คอยท่า
กู้เลยกู้เลย กู้เลยโดดแท่นที่ไฟใครอ่ะโดดแท่น แท่นมาแล้ว สวยกู้มีกู้ไวเปล่า
ระดับนี่เหรอไม่ฟูไอเทม
Bomb defused.
ไอ้โห นี่
Mission success. All right, let's move out.
ระดับนี้เหรอไม่ฟูไอเทมแหม
เมื่อกี้นะใครบอกให้อะไรนะ
กรเกต
บอกให้อะไรอ่ะ
50ทู
ไหนอ่ะ
ไอเบสไง
Headshot.
มาเร็วจังวะ
ชอบโยนให้คนอื่นจริง
ไหนยาววะ
โอ้สามแรก มาไวจัง
โอ้ระเบิดบีบักอีกแล้ว
มันมาไวเลย
มีนไปไหนวะเนี่ย
อยู่ไหน
นี่ไง
อ้าวสวย
ไม่มีตัว
ห้องสองห้องสอง อยู่ห้องรับอยู่
ห้องรับ ห้องรับ
อย่ามองเลือดตัวเองนะ
รู้แล้ว ข้างบนน่ะ วางหรือยังวะ
นายเอนายเออย่าเพิ่งอย่าบวกวางซีไฟไว้ไหนอะ
ในเอ
โอเครอมันวางก็ได้ มาแล้วข้างหลัง ห้องรับช่วยเพื่อน
หนีเลยหนีหนี
ช่วยเพื่อนหน่อยเฮ้ย
โอ้ย
เอาอีก
พี่เกดโอ้
หัวเนี่ย
เชื่ออยู่เชื่ออยู่
Okay, let's go.
อะไรวะญี่ปุ่น ที่ทำกันเป็นร้อนในตั้ง3ที่อยู่ที่ปาก
ใครอ่ะ
ไปถามพี่ก็ดีเดี๋ยว
เอ
ยาวมายาวมา ยาวมา ยาวไป
พี่บนเนี่ยแล้วพี่บนไปด้วย
ระวังนะบีบนเข้าแล้ว
เออ พี่บนมีทีไฟเหรอพี่บนพี่บน
ระวังโดด ระวังโดด
Chain headshot.
บีบนนะอยู่บีบน ระวังแยกด้วย
เบสจะเอาเบส
เอาหัวแล้วนะ
เบส
นั่งมันนั่ง
เอ้า
งงงงง
งงเลย
งง
All right, let's move out.
ดีครับ
เป็นซี
ตำแหน่ง
อบเชย
ติดตรงไหน เบสพ่อมึงตาย
ครับ
นี่มันอบซ้ายธรรมชาติหรือเปล่า
อ่ะแน่นอนพี่ ลงก่อนพี่ลงก่อน
อ้าวมันเข้าบัส
บีบักมาแล้วบีบักมาแล้ว อยู่ในบีแล้ว
แท่นตัวแท่นตัวนึง แท่นหน้าตัวท้าย
แท่น ถ้านนดูไปเถอะเอาช่วยไอเบสตัวไม่เต็ม ไอเบสไม่เต็ม
อยู่ยาว เอลึกเหรอ
ครับผม
รวมกันก่อนอย่าไปตายที่ละคนดิ อยู่รวมกันไว้
รวมกันได้ดีเลยนะ
เออไป ถ้าจะยิงก็ต้องลุมยิงคนลุมยิงเลย ถ้าเข้าทีละคนเราก็ตายทีละคนเลย
เขาอยู่บีบน
พี่นนท์ไปเลย รวมเลย
ลงเอ
แล้วสีไฟใครวะ
มันบั๊ก
แอนแน่
เอา
กลับบ้านแล้ว ยาวยาว
รอกดสีไฟได้แกด
ยาวอ่ะ สีไฟเสร็จอยู่ในเอ
รอกดเลย ถือเลย
นี่ไม่ต้องถึงมือ
Okay, let's go.
พี่ลีนเด็ก
เป็นไรไม่รู้
อ้นโหลดอะไรหรือเปล่า เหมือนโหลดแท่นเอว่ะ
หล่นหนังโป๊
ตรงไหนมาตรงไหนมา
บน
โอ้โห
บนเยอะป่ะ
สามแยกตัวนึงนี่
บนเยอะบนเยอะบนเยอะ
มาอยู่บีบ้างเร็วปอนที่อยู่ในบี โอ๊ตเยอะไหมโอ๊ต
แท่นแตก
สองตัว
แยกมี
บนอีกตัว
บีบนบีบนบีบนกี่ตัวโอ๊ต
บนอยู่บน
ตัวเดียวพี่
บีบนตัวท้าย
อยู่บนไปนี่แล้ว
โดดโดดแท่น
โดด
ไม่โดดโดดไม่โดด
โอ้โห
ตายโห นั่นแหละ
Blue team win.
5-1
เอ้ยไม่ติดลบไหม
เอาสายลงหน่อยสิ
-2
ลงกลุ่มอะ